สวัสดีครับ สวัสดีนานาสัตว์ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์นะครับจะพามาทัวร์ที่ครามฟาร์มสเตย์นะครับ ก็อยู่ในเขตอำเภอกำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ใกล้กับโรงเรียนการบินนะฮะ ก็ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นห้องพักนะครับ คืนละพันหกนะครับพร้อมอาหารเช้านะครับ ก็เดี๋ยวตามผมมาดูบรรยากาศข้างในนะ ก็จะเป็น หลังห้องก็จะเป็นวิวเลยนะครับ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบนะเล็กๆนะครับ ก็จะมีสองชั้นนะ ห้องล่างข้างล่างถ้าเป็นวันธรรมดาครับก็จะเป็นพันพันหกพร้อมอาหารเช้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ครับ ก็จะเป็นพันเก้ากับสองพันนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านในห้องกัน ที่นี่สามารถตกปลาได้นะครับ สามารถตกปลาได้เลย แล้วก็ปลาเนี่ยเอาออกได้ทุกตัวนะครับยกเว้นปลาที่มีน้ำหนักห้ากิโลขึ้นไปนะครับ แล้วก็พวกปลาบึกนะเอาปล่อยไป ก็ ห้องพักก็มีหลากหลาย ก็จะมีเอ่อเป็นเป็นชื่อห้องนะ ของผมจะดูห้องกลีบบัวนะครับวันนี้แต่ห้องกลีบบัว อันนี้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องครับผม อ่า แต่กล้องนำเข้าไปเลย นี่ผมมาของเข้ามาเก็บไปแล้วนะ ครับข้างในก็ เป็นห้องแอร์นะครับคุณผู้ชม เป็นห้องแอร์นะก็อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำครับคุณผู้ชมอ่าแต่กล้องดูหน่อย นี่ครับ ก็ที่อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ อ่างอ่างล้างหน้านะครับส่วนข้างบนนะครับข้างบนจะเป็นมีอ่างกุชชี่ใช่ไหม อ่ามีอ่างกุชชี่ด้วยครับจะเป็นชั้นบน แต่ผมเน้นพักผ่อนตกปลานะผมก็จะเอาข้างล่างนะเพราะสามารถตกปลาได้นะครับ ในห้องก็จะมีอ่าตู้ให้นะครับในห้องก็จะมีน้ำน้ำเปล่าให้สองขวดนะน้ำเปล่าสองขวดไอ้แตงโมที่ผมเอามาให้ แล้วก็มีโค้กให้สองกระป๋องนะโค้กเนี่ยจะเป็นกระป๋องละยี่สิบห้าบาทแต่น้ำเปล่าดื่มฟรีนะครับ แล้วก็มีการน้ำร้อนให้นะครับมีทีวีนะฮะ แล้วก็เมนูอาหารนะครับก็หลากหลายเลยนะ นี่นะครับ
ที่นี่มีคาเฟ่ด้วย
มีคาเฟ่ด้วยนะนั่งจิบกาแฟได้อะไรได้นะ นะ ก็ที่นอนครับก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้เลย ส่วนข้างหลังครับไปดูข้างหลังกัน นี่ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะ นี่นะเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ติดทะเลสาบนี้นะ นี่นะครับ สามารถตกปลาได้นะครับ นี่ นั่งทานกาแฟหรือทานข้าวได้เย็นๆนะช่วงเย็นมีเปลด้วยนะมีเปลให้นอนหนึ่ง แต่นี่อุปกรณ์ผมนะอุปกรณ์ตกปลาผมแล้วก็จะมีนี่นะครับ ตะข่ายให้นั่งนะชิวๆ ช่วงแดดร่มลมตกนะฮะ แล้วก็นี่ครับ คนอยากมาครับอยากมา อีกแล้วครับท่าน
ใช่เปล่า
ครามฟาร์มสเตย์นะครับผมที่นี่นะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันครับผม
เอานะครับ ลงไม้แรกของเย็นนี้
ยังไม่ได้ใส่หมวกเลยเนี่ย
ครับก็ปลายังไม่กินนะครับก็เราก็กินก่อนเลยนะครับ ก็นั่งกินชิวๆครับ ริมทะเลสาบนะครับบรรยากาศดีนะครับผม กินไปก็นั่งมองเบ็ดไปด้วยนะครับ ฟิลบรรยากาศของนักตกปลานะฮะที่หลายๆท่านชื่นชอบนะครับกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ถ้านานาท่านใดสนใจนะครับจะมาพักที่ครามฟาร์มสเตย์นะฮะ ก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเบอร์ที่ผมใส่ไว้ให้ในนี้นะฮะ ติดต่อสำรองจองที่พักกันได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ
โอ้โห โอ้ปรากฏปรากฏปรากฏ รอดเฮลครับ ตัวแรกของวันครับคุณผู้ชม มาฮะ ดีกว่านั่งเงียบเหงา
นี่ครับอาหารเช้านะครับจากทางที่พักนะฮะครามฟาร์มสเตย์นะครับได้จัดเตรียมมาให้นะครับผม ก็เดี๋ยวรับประทานอาหารเช้าแล้วก็กลับนะครับ ที่นี่สามารถตกปลาแล้วนำกลับได้หมดเลยนะครับยกเว้นปลาที่มีน้ำหนักห้ากิโลกรัมขึ้นไปนะฮะ
โอ้ปรากฏปรากฏปรากฏ
เจ้าของให้ปล่อยคืนบ่อไว้นะครับผมก็ฝากเป็นตัวเลือกไว้ด้วยนะครับ
รอดเฮลครับ ตัวแรกของวันครับ
วันนี้ผมโชคไม่ค่อยดีนะฮะได้ตัวเลขมาหนึ่งตัวนะครับแล้วเช้าต้องรีบกลับไปทำงานนะฮะ ยังไงฝากนะนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับฝากช่องจอมโจร ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้พบกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับ